มันบ่แฮงพร้อมเนาะ ตาย สวัสดีครับพ่อแม่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาย่างทะเลพี่น้อง เดี๋ยวพาชมบรรยากาศทะเลพี่น้อง สุดยอดเลย เฮามาเบิ่งหมาย เฮาสิมาซิดเบ็ดว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่งว่าสิมีหม่องซิดเบ็ดบ่ เฮาก็เลยมาเล่นนำ มากับปลัดพี่น้อง ไป ปลัดเพิ่นมานำนี่ โอ้
Quickly, man, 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 where you come from?
บรรยากาศ โขดหินพี่น้อง โอ้ คักขนาดนี้เนาะ มากับไอ้จ๊อบพี่น้องเอ้ย หลานชาย พอดีหลานชายมาก่อน 5-6 เดือนนี่แล้วมาพ้อ มาเล่นนำหลานชายแล้วก็มาเนาะ ปลัดพี่น้อง โอ้ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ คักขนาดนี้เลยพี่น้องนี่ โอ้ สะพานปลา อยู่สะพานบอกกันจะเลย ไป พี่น้อง อยู่แถวนี้บ่มีชายหาดเลยพี่น้อง มีแต่โขดหินนี่ นี่เป็นโขดหินสร้างเอาแล้วมั้งเนาะ เนาะ ปลัดเนาะ
ครับ
น่าสิเป็นโขดหินที่สร้างเอาเนาะเนาะ
แม่นครับ แม่น
เขาเจ้าจะถมที่แล้วเอาหินอันนี้มาดักน้ำไว้เนาะ
แม่น บ่แม่นธรรมชาติ
บ่แม่นธรรมชาติ ย่างไปนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเที่ยวทะเล โอ้ ไป ห้องน้ำทางไหนวะ
น้ำบ่รู้เด้ทางนี้
บ่มีบ่รู้เดี๋ยวนะ
ย่างไปเบิ่งตกปลา
อยู่ไส เดี๋ยวนี่เขาตกปลา เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่ง พาย่างเข้าไปตกปลาก็ได้
แต่บ่รู้เขาเสียเงินบ่
คันเขาบ่เสียเงิน คันเขาย่างเนี่ยเขาบ่เก็บเงิน แสดงว่าเขาบ่เสีย
เออ
ตลาดปลา
เออ ตลาดปลานี่ข้างหน้านี่
เอาสิย่างไปเบิ่งตลาดปลาแต่ว่าตลาดปลาเขาเจ้าปิดแล้วพี่น้องตอนนี้ เขาเจ้าเปิดฮอดเที่ยงบ่ หรือว่าฮอด10 โมงแล้วตลาดปลา แต่เรามาย่างเที่ยวเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ ครับผม ส่งเลขบัญชีมา
<laughs>
<laughs> มันอยู่ไสนะอยู่
ไม่มีครับอยู่คนละโรงนะอยู่คนละโรงไง อยู่คนละโรง ผมก็อยู่คนละโรงแต่ที่พัก ห่างกัน3 โลครับเดี๋ยวน้องกำลังเกี่ยว อยู่ในห้อง
นั่นสิกลับก่อนบ่
บอกครับนี่น้ำมา
ติ อะโอ้สินำมาแม่นบ่โอ้ดีดีหลายเงี้ยบัดกลับเด้บัดเนี้ยกลับพร้อมกันเด้ เอากลับนำเด้กลับนำบ่เป็นเด้ผมน่ะ
ครับครับผมอ้ายอยู่พี่อะอ้าย
อืม โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยนี่พี่น้องนี่
เยี่ยมนะ
โอ้
ถ้าตรงป่านะเดี๋ยวพากันย่างไปเผื่อพ่อคนไทยนำกัน
ได้การ เออๆไป ย่างไปบัดห่าไปพ้อคนไทยพี่น้องเราสิได้เบิ่ง
ย่างข้างหลังย่างมาหาแล้วก็มาถึงไหนข้างหลัง
อู้
ข้างหลังก็ย่างมาหาเลย โอ้ ย่างมาหาเนาะ ครับย่างเข้าไปเบิ่ง
ย่างไปบ่
แต่มันบ่มีคนไทยหรอกเนี่ย
เออบ่มีดอก
ไม่อยากบอก
ไปเบิ่งๆๆ
ผมให้ว่ายน้ำเฉย คงจะที่พักคงจะ2 โลครับรวมของด้านหลังนี่ประมาณ 5 โลแต่ด้านหลัง
พี่น้อง
ห่างจากหอจะประมาณ2
บรรยากาศ
โล ห่างจาก 2 โลคงจะห่างจากด้านหลังไป
สวัสดีครับผม แวะมาเยี่ยมเยียนโอ้ขอบคุณครับผมที่เข้ามาเยี่ยมเยียนครับผม
รวมไปประมาณ 4โล 5 โล
ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบหนุ่มดงมะกุ้มนำแหน่เด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
ปลาเดี๋ยวไปด้านหลังว่าอยากย่างบึง
อ้าว
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว
โอ้
แสงของพัก
พี่น้อง บรรยากาศ ไป
ผมจะเป็นนำอ้ายมาเด้อครับ
โอ้ ครับ ครับ เอา
บริษัทเดียวกัน บริษัทเดียวกัน คนที่มาคนละที่ แต่ลงโกดัง อยู่
เห็นบ่
ครับผม ลง กำลังโง่แต่
โอ้ นกกระจอก นกกระจอกก็มีพี่น้องเอ้ย นกกระจอกบ้านเฮา เดี๋ยวพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง โอ้ ลม แต่ว่าจะบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ลมต้องเย็นดีอยู่ เฮาสิมาตกปลาพี่น้อง เดี๋ยวเฮามีโอกาสมา เฮาสิมาตกปลาอยู่แถวนี้
บอกคนในห้องครับ คนในห้อง
อู้ ได้ ได้ ได้พี่น้อง
เวลาอย่างเราก็คนละโลงนะ เราคนละโลงอยู่แล้วครับ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตะกั่วเฮาบ่มีแค่นั้นละ โอ้ ห้องน้ำอยู่ไสวะ ปวดเยี่ยวบ่ เอาเบียร์บ่ นั่งอยู่ไสเฮานะ ไป หานั่งกินเบียร์กันบ่ หาเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ย พี่น้อง มันเป็นท่าเรือพี่น้องนี่ แล้วก็เป็นสะพานปลา หม่องเขาขายปลานะพี่น้อง หม่องนี่ เบ็ดอะตกได้พี่น้อง เบ็ดตกได้ บรรยากาศสุดยอดว่ะพี่น้อง โอ้ สมอพี่น้อง โอ้ ไป เฮาไปย่างไป พี่น้องเอ้ย เฮาก็มา โอ้ เรือพี่น้อง โอ้ สะพานปลาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ขอบคุณครับที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เฮา <coughs> พี่น้อง โอ้ เรือพี่น้อง พี่น้อง เรือ หม่องจอดเรือ หยอดเรือ เยอะเด้พี่น้อง
งานวันเสาร์บ่
โอ้ พี่น้อง โอ้ สตรอเบอรี่พี่น้อง สามอัน 30 โอ้ ย่างมานี่บ่น้อยๆ เด้พี่น้อง ประมาณ 20 กิโลได้เด้พี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศก็สุดยอดพี่น้องเลย นะ มาย่างเล่นมานั่นอยู่พี่น้อง
เล่นด้านหลังนะ
ครับ
แม่แดง
ครับ
พามาย่างทะเล เบิ่งหม่องตกปลาครับ เนี่ย นี่ละตลาดปลา
โอ้ นี่วะ เดี๋ยว อันนี้ตลาดปลา
อาทิตย์หน้าว่าจะไปหาน้าหลัง อาทิตย์นี้เดือนออกว่าจะไปหาน้าหลัง น้าหลังมาหาก่อน น้าหลังมาหาก่อน
อ่ะ พี่น้อง
น้าหลัง
พี่น้องก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผม เดี๋ยวผมสิถ่ายแล้วสิเอาลงคลิปให้เบิ่งครับผม อ่ะ เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ